Hello day 2 ค่ะ อร่อย แล้วก็พามาจุดที่พอสอบเวียดนาม influ เวียดนามอะไรเงี้ยเขาชอบมาถ่ายคอนเทนต์มากที่สุดก็คืออยู่ตรงนี้นะทุกคน Hello day 2 ค่ะ fit check fit check ทุกคนวันนี้พามาคาเฟ่ที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆโรงแรมไม่ไกลมากแล้วเพิ่งเปิดใหม่เห็นว่ามันสวยดี ก็เลยมาเปิด map ใหม่ นี่ค่ะถึงแล้วชื่อว่า น่าจะคอนเน่คาเฟ่นะทุกคนสวยมาก มาถึงก็คือร้านเปิด 9:30มาถึงประมาณเกือบ 10 โมง เดี๋ยว เราเข้าไปตอนนี้มีพอสอบเวียดคือทำคอนเทนต์ละหน้าร้าน นี่ก็คือเมนูนะคะ มันจะมีอันนึงสวยมาก เดี๋ยวรอได้แล้วจะให้ดู มีภายในร้านนะคะ มีชั้น 2ด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวขึ้นไปดู ทาดา นี่ มีข้างนอก แล้วก็ เดี๋ยวไปดูสิ ประมาณนี้ มุมนี้ได้อยู่นะ เดี๋ยวลองทำคอนเทนต์ดู นี่ทุกคน น่ากินมาก เดี๋ยวเรากินกัน มันจะเป็นตัวไอติมนะอัพโไปข้างบนนิดนึง อันนี้เราสั่งมาเป็นไอติมมัทฉะ ตื่นแน่นอน อร่อยนะ ไอติมหวานกำลังดี ครัวซองสั่งมาเป็น เหมือนชื่อร้านเขาจะเด่นเรื่องข้าวโพดหรือเปล่าไม่แน่ใจก็เลยเป็นคอร์เน่ ก็เลยเป็นตัวครัวซองที่ เป็น รสข้าวโพดนะคะ ครัวซองกรอบเลยอะ หอมข้าวโพดนัวๆ recommend อยู่ แต่ราคาก็คือสองอันเนี้ยรวมกัน150,000ก็ ราคาคาเฟ่ อร่อย อันนี้ก็คือราคานะคะ โอปาโต้มัทฉะ7575อันนี้ก็แวะเข้ามาที่บันนี่ฮิลนะคะ เสื้อผ้าเก๋ๆชีเยอะมาก ดู ทุกคน คือแบบ มารับคิวแล้วก็แบบว่าเข้ามาบอกว่าเอาตัวนี้ไซส์3เลยแบบไม่ดูอะไรเลยใช่ปะพนักงานก็บอกว่า ยูแบบว่าไม่อยากลองหรอ คิดว่ามันแบบ ใหญ่ไปสำหรับฉันเลยฉันอ๋อโอเคคือแบบพนักงานใส่ใจมากว่าแบบเฮ้ยมันใหญ่ไปหรือเปล่าเธอจะเอาเลยเหรอ คือน่ารักมากมาได้ อีกร้านที่ยอดฮิตราคาไม่แรงคิโดทุกคน ก็คือเสื้อผ้าน่ารักดี เดี๋ยวเรา เห็นรีวิวร้านรองเท้านะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูเดอะไนน์สไมล์ ดูกันดีกว่า อ๋อเต็งไม่เข้าเหรอ อันนี้เดี๋ยวเข้าไปดูเขาให้ถอดรองเท้านะทุกคน แต่หมดเลยใช่ไหม คนเท้าใหญ่ก็ อันนี้ใช้ชื่อพิกชู ดูน่ารักมากอะ เห็นแบบนี้กำลังฮิตอะทุกคน ไซส์35ก็มี น่าจะได้ แอบดูก่อน แต่แบบนี้ก็กำลังฮิต มันดูน่าจะใส่สบายอ่ะ อันนี้ก็สวยอ่ะ เอาไว้ใส่แบบ เล่นๆทริปอะไร ทีมนี้ โหไม่ได้ ไม่ใช่ของปลอม น่าจะราคาประมาณ ดูในเว็บก่อน นี่เรามาแวะร้านข้างทางนะคะ สั่งอันนี้ไปมันคืออะไรนะ
น่าจะ feel ขนมเบื้อง
ขนมเบื้องกับอีกอันอะ
เดี๋ยว
feel ปอเปี๊ยะเดี๋ยวมาลองดูกัน โชว์ไส้ข้างในสิ มีไข่มีอันนี้คืออะไรอะ แตงกวามีผักมี
คิดว่า
feel แบบ
ก็เป็นหมูยอไม่ก็แหนมเนือง
หมูยอใช่ไหม เออใช่อร่อยไหม ก็อร่อยเนาะ นี่อีกอันมาแล้ว feel แบบแป้งทอดปะแล้วก็มีไข่
อืม
เดี๋ยวลองกินดู ข้างในก็คืออันนี้เป็นกุ้งนะทุกคน feel กุ้งทอดแล้วก็เนี่ยเป็นผักอ่ะ อืม แป้งกรอบแล้วก็มีรสชาติแบบ นัวๆอร่อย อันนี้น่าจะราคา 50K ประมาณ เท่าไหร่นะ40คือมันเป็นรวมทุกคน อันนี้เป็นไส้หมู แต่อันแรกที่เรากินเป็นกุ้ง ทุกคนคือกำลังเดินไปร้าน แบบ วินเทจ แล้วตอนนี้คือซอยแบบเป็น feel ซอยชุมชนอะ แคบมาก คือกลัว มอไซค์แบบ บีบแตรกันปีนปรามแล้วก็ จะตายไหมวันนี้จะโดนมอไซค์ชนบ้างบอ เราไปดูกัน ร้านนี้ทุกคน สายวินเทจนะคะ เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรบ้าง แอบเข้าไปดูสิ ร้านที่นี่เหมือนแบบเขาจะให้ถอดรองเท้ากันนะ ต้องลองดูนะทุกคนว่า เขา มีป้ายหรือว่าแบบ บอกให้ถอดหรือว่ามีชั้นรองเท้าวางอยู่ นะคะเราจะได้ทำตัวถูก และนี่นะคะ ใครจะมาเที่ยวอยากเท่ก็ใส่บูทมาได้ แต่ถ้าเจอร้านแบบนี้ทีก็คือ กว่าจะได้ถอด กว่าจะได้เข้า ดูเอานะคะ ที่นี่เขาให้ฝากของในล็อกเกอร์ด้วยนะ ไม่ต้องเกะกะ ใครชอบสาย feel แบบเนี้ย วินเทจติง ลองมาดูได้นะจ๊ะ ราคาก็ แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ตัว ถือว่าได้อยู่นะ อันเนี้ย แต่เอวใหญ่มากอะเหมาะกับคุณผู้ชาย เฮ้ยเนี่ยแชมเปี้ยนอะทุกคน ต้องลองค้นดูว่าแบบ เจอแบรนด์โดนๆไหมอะไรอย่างงี้ ข้างบนก็เป็นเสื้อยืด ร้านเขาน่ารักมาก นี่ feel น้องผู้หญิงก็มาได้ เสื้อแบบ Y2K Vintage อะไรเงี้ย กระโปรง feel ตึกแดงอะทุกคน เอาจริงปะ feel ตึกแดงมาก อะไรอย่างงี้เฮ้ยเขาจัดเป็นแบบสีอะน่ารักมาก อุ้ยเสื้อตัวนี้น่ารักมากทุกคน เฮ้ยมันเป็น feel ขอบอะฉันต้องได้สักตัวไหมเอาดีๆอะ เฮ้ยมันน่ารักอะ Y2K อะทุกคน โคตรน่ารักเลย ลองดูดิ feel ขอบขอบอะน่าทนนะ เห็นบ้างปะ ถือกล้องไปด้วยอีกมันก็ลูดราวไปด้วยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย เออ เก๋นะ เดี๋ยวลอง อันนี้ก็ feel คอปกโปโลอะไรอย่างงี้ Y2K ของแท้ โอ้กระเป๋า feel ตึกแดงเลย อันนี้ก็หมวกนะ โอเคประมาณนี้ เสื้อใส่เดี่ยว Y2K จริง สายตึกแดงใครชอบแนวนี้ก็ มาเลย อะไรอย่างงี้ อยากได้กางเกงสามส่วนมากอะทุกคนควรปะ อยากลองแต่งแนวสามส่วนบ้างอะ เดี๋ยวลองดูก่อน เขามีห้องลองด้วยนะแก แล้วก็ตอนนี้เราเช็คเอาท์จากโรงแรมแรกออกมาแล้วนะคะ ไปเช็คอินต่อที่ hotel แถวเขต1เมื่อวานนอนเขต3วันนี้จะเที่ยวเขต1ก็เลย มา ออกมา จองโรงแรมที่แถวเขต1นะคะ เดี๋ยวไปรีวิวให้ดู ถึงแล้วนะคะ อันนี้
กำลังนั่ง Grab ไปกิน พิซซ่า 4P ที่ไซง่อนเซ็นเตอร์นะคะ เจอกัน ไปดูว่าเขารีวิวว่าอร่อยนักอร่อยนะ จะเป็นยังไง
ถึงแล้วนะคะเราเดินตรงไป ตรงนี้เหมือน feel ห้าแยกชิบูย่าอะไรสักอย่างทุกคน อันนี้ปะ มาดู map ห้างคิดว่า food น่าจะอยู่ B2 เดี๋ยวเราลงไป มีชอฟิปด้วยนะทุกคน คือเป็นกระเป๋าแบรนด์เวียดนามที่ก็เหมือน import ไปไทยแล้วนะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าที่นี่ก็อาจจะถูกกว่าหรือเปล่านิดหน่อย มีใบหนึ่งแล้วแบบดีไซน์เขาเก๋ดี แล้วก็แบบใช้ได้ถึกทน ใครมาก็ลองดูนะคะ มีกงชาด้วยทุกคน ถึงตอนนี้มันจะเข้าไทยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ไปอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ เดี๋ยวอาจจะมากินถ้าแบบไม่อิ่มอะไรอย่างงี้ ถึงก๋วยเตี๋ยวเรือว่ะเฮ้ย เดี๋ยวทำนี่ สั่ง taro milk tea ไป สองแก้วกับมัทฉะ น้องเฟรี เขาบอกว่าจ่ายมาสเตอร์การ์ดลดด้วย ได้แล้วแต่เราลืมสั่งโบบาด้วย ไม่เป็นไร ถือว่าอดแป้งไว้กินพิซซ่า ชั้น 6นะคะขึ้นไปค่ะ
อยากไปดูพวกอาดิดงอาดิดาสอยากรู้ราคา
ตอนนี้คือเราไม่ได้จองคิวมาค่ะ ก็เลยมา book คิวหน้าร้าน walk in รอประมาณ 20 นาที เขาบอกเขาก็ให้กรอกชื่อเบอร์แล้วก็เมล เดี๋ยว ใกล้เวลาเขาน่าจะส่งมา รอดู เดี๋ยวเราลองชานมมัทฉะบ้าง อร่อยนะ แต่ว่าอันนี้สั่งหวานน้อย ถ้าหวานน้อยก็โอเคอะกลิ่นมัทฉะแบบดี แต่ว่า มันมีความเฝื่อน ได้อยู่นะทุกคน แต่แบบว่าถ้าใครกินหวานน้อยก็สั่งหวานน้อย ก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ก็คือบอกว่ารอ 20 นาทีก็คือ 20 นาทีเป๊ะแล้วก็คือได้เข้ามาเลย ที่นี่ก็คือภาษาอังกฤษคือ fluent มากทุกคนแบบตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ฟอนต์เหรอ คือแบบคล่องมาก แล้วก็เมื่อกี้ที่เราซื้อกงชากันมาใช่ป่ะทุกคนแล้วแบบเราเอาเข้าร้านมาเขาบอกว่าแบบ เขาไม่ได้ซื้อให้เอาเข้ามาใช่ไหมแต่ว่าเขาอะ ตอนแรกก็คิดอยู่ในหัวว่าทำไมดีวะหรือเขาจะเอาไปทิ้งใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้ให้ในตู้เย็นเพื่อ fresh drink นะแล้วแบบว่าหุยคือแบบบริการดีมากยังเก็บไว้ให้ในตู้เย็นอีกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเลิศมากทุกคน เดี๋ยวรอดูว่าอาหารจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ เราก็สั่งมาเป็น half half เป็นแบบแซลมอนมิโซะครีมกับ ไทยต้มยำกุ้ง ที่อยู่ก็คิดถึงตัวไทยต้มยำกุ้งอยากกินอะไรแซ่บๆบ้างลองดู เรามาลองกินแซลมอนกันก่อน เพราะว่าถ้ากินต้มยำกุ้งอาจจะ ติดใจความแซ่บแล้วก็ไม่อยากกินอันนี้หรือเปล่า ลอง แซลมอนดี นัว นัว แป้งโอเคเลยอะ เพราะเหมือนเขาโรยเป็นแบบ ผักอะไรอันเนี้ย แล้วมันมีกลิ่นหอมๆอ่ะ มันคือผักอะไรวะ กลิ่นมันมีกลิ่นเหมือนแบบ feel สะระแหน่เหรอ ใช่ไหมเปปเปอร์มินต์อ่ะ แล้วมันมีกลิ่นอ่ะ ทำให้
ต้นหอมญี่ปุ่นด้วย
กะเพราญี่ปุ่น
ต้นหอมญี่ปุ่น
อ๋อต้นหอมญี่ปุ่น ไม่รู้นะ แต่มันกลิ่นแบบดีมากเลยอ่ะ อร่อย แล้วก็อันนี้คือต้มยำนะคะ มีมะนาวมาให้เราบีบด้วย แอบบีบมะนาวก่อน ให้พอมี feel มีกลิ่น ไม่ทำไมน้ำไม่ค่อยเห็น แต่มันมีใบอันนี้ด้วยอะเรากินปะวะ เอาใบออกดีไหม ไม่ค่อยชอบกลิ่นของ น่าจะเปปเปอร์มินต์อะ ต้มยำเข้มข้นเวอร์ ก็อร่อยนะ ใครชอบพิซซ่าหน้าขาว ก็ลองดู แต่ส่วนตัวถูกใจ ตัวแซลมอนมากกว่า ไม่ค่อยชอบพิซซ่าหน้าขาวแล้วสั่งมาทำไมวะ <laughs> แต่ก็โอเคนะ ไม่แย่เลย รสชาติถึง แล้วก็สั่งไก่ทอดมาค่ะ 980,000ได้2ชิ้น เดี๋ยวมาดูว่ามันจะ worth it ไหม สั่งเป็น spicy มา มันมีให้เลือก not hot เอ้ย spicy กับ not spicy ก็ลองร้อนเลย จะลองจิ้มน้ำจิ้มดู เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวโดด น่าจะตัดเลี่ยน แต่ว่าก็แค่ไก่ทอดแหละทุกคน ส่วนตัวชอบพิซซ่ามากกว่า พิซซ่าแซลมอนดีมากที่สุด the best ตัวไก่ก็คือจะมีความเผ็ดจาก กลิ่นแบบแนวผงกะหรี่อะทุกคน ถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะยัง แต่ไม่ได้แรงมากนะ พอกินได้ ร้านนี้หมดไปประมาณ500กว่าบาทนะทุกคน ก็ถือว่าประมาณนี้แหละโอเค ที่ประทับใจคือรู้สึกว่า service ดีมาก อะไรนี้ ดีอ่ะ ใครมาก็อย่าลืมแวะมานะคะ รายการ ถือว่าราคาก็เลิศเลยล่ะ ออกมาดูวิวชั้น6นะคะ เมื่อกี้ที่เรานั่งกินอยู่ในนี้ แล้วก็ขับใครจองมาไม่รู้ว่าจะได้โต๊ะริมวิวหรือเปล่าก็จะสวยๆหน่อย นี่ Saigon Center นี่ทุกคนรุ่นเนี้ยเห็นแบบกำลังฮิตอะ สวยมากสีน้ำตาลอันนี้สวยอะมันเป็นหนังกลับอะ เท่าไหร่อะ1,300 1,400ราคา ไม่แน่ใจว่าที่ไทยรุ่นนี้ได้เอาเข้ามาไหม แต่น่ารักมากเลยอะ ขอดูมีกระจกให้กูสะพายให้ลองสะพายไหม แอบอยากดู เนี่ย น่ารักดีนะ อยากได้อะซื้อดีไหม แอบดูก่อน มีใครมาดูที่นี่ก็มีนะคะคาร่าขับ คอคล้ายๆที่ร้านเมื่อวานสุดรวม แล้วก็พามาจุดที่พอสอบเวียดนาม ที่แบบ influ เวียดนามอะไรเงี้ยเขาชอบมาถ่ายคอนเทนต์มากที่สุดก็คืออยู่ตรงนี้นะทุกคน โอเปร่าวิวเนี่ยตอนนี้คือคนแบบโอ้โห ทุกคนเห็นไหม ลานจอดรถตรงนี้เลย คือตอนนี้คนเริ่มมาทำคอนเทนต์แล้วเดี๋ยวเราเริ่มบ้างไปข้ามไปดูก่อน นี่ทุกคนเขาชอบมาถ่ายกันตรงนี้เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู feel แฟร์คนเห็นไหมทุกคนคือแบบ คือจะสังเกตได้ว่าที่สาวจีนต่อแถวทำคอนเทนต์กันเยอะมากตรงนี้ฮอตฮิตจริงนี่เห็นไหมทุกคน คือทุกจุดจะมีพศพช เวียดนามอยู่ นี่เราเดินมาเจอกาแฟร้านฮิตเหมือนกันคาทิเน็ต อยู่ติดกับอันนี้วินคอมเซ็นเตอร์ ร้านนี้คนไทยก็ฮอตฮิตแล้วก็ชอบไปถ่ายรูปอ๋อมีโครงคาเฟ่อยู่ข้างบนด้วย โอ้ดูดิแก้วน่ารักมาก เดี๋ยวแอบลองชิมสั่งเป็น coconut มาอะไรนะ coffee มากาแฟมะพร้าว แอบชิมสิ กินเป็นการกินกาแฟมะพร้าวครั้งแรกเลยอ่ะ อ๋อ สั่งหวานปกติ อืม นัวอร่อยมาก อร่อยมากแบบ ไม่ได้สั่งหวานน้อยแต่รู้สึกว่าหวานกำลังโอเคไม่หวานเกิน อืม คือเหมือนมะพร้าวมันไม่ได้จ๋ามากเป็นมะพร้าวที่แบบนวลๆกำลังดี กาแฟโดดกว่า แล้วกาแฟแบบหอม เลิศ อันนี้คือ must ถ้ามาคือต้องมาคาทีนัท Coffee นะคะทุกคน นี่ แล้วก็เนี้ยแก้วละ49,000อ่ะ60 บาทเองทุกคน อร่อยมากต้องมา กินไปกินมาคือเหมือนเพิ่งเจอแบบเป็นเศษเนื้อมะพร้าวแบบกริบๆให้พอได้เคี้ยว ไม่ได้ใหญ่มากนะคนมันเป็นแบบ แทบเป็นเม็ดๆได้อ่ะ เออ แล้วคือมะพร้าวมันแบบบางร้านเขาจะใช้มะพร้าวหัวเชื้อที่แบบ ดูรู้ว่าเป็นหัวเชื้อปลอมอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยไม่ใช่ แบบดีนัว แล้วก็อันนี้ทุกคน The New Playground อยู่ติดข้างคาทีนัทเมื่อกี้เลยเดี๋ยวเราลองไปดู ทุกคนมีร้านอันเนี้ยร้านกระเป๋าที่เราอยากดู แอบไปดู อยากได้กระเป๋าอ่ะ กระเป๋าอันเนี้ย น่ารักมาก ตรงนี้ เนี่ยที่เขาบอกอ่ะ นี่จ้ะจัดเลยค่ะ มาแล้วจ้ะ ได้น้องมาพร้อมกับชามห้อย น้องตุ๊กตา มีแบรนด์นี้ด้วยทุกคน น่ารักนะ ร้านที่แบรนด์คนไทยฮิตมาก เสื้อผ้าน่ารัก เขามาเปิดที่ไทยด้วยแต่ว่าที่นี่น่าจะถูกกว่า เดี๋ยวลองดู ดูดิซื้อลูกไม้ลูกไม้ Question how much How much 80 80 ได้มาในราคา 80,000นะทุกคนแพงปะวะ ไม่รู้เขาบอกว่าจะแถมอีขนมสามเหลี่ยมมาให้ ลองดู
โรงแรมที่สองนะคะ ก็ถือว่าเลิศเลยล่ะ อันเนี้ยเป็นห้องที่มีอ่างด้วย feel แบบญี่ปุ่นนะทุกคน แต่ห้องน้ำไม่ได้กว้างมาก แต่ space ก็คือใช้อยู่ตรงอ่าง นี่รวมๆก็โอเค